สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะจาก Channel Watford Raptor นะครับและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาชม Ford รุ่น STORMTRAK ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด ท็อปเนอะท็อปนะราคาล้าน สามแสน อ่ะเก้าหมื่นเก้าพันก็ประมาณล้านสี่ตัวนี้ สี สีขาวไม่ได้เพิ่มเงินนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเงินก็คือเป็นชุดแต่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคันนี้แต่ง อะไรบ้างนะครับ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าเป็นไฟอัจฉริยะเนาะ มี ไฟสูงต่ำออโต้นะฮะ ไฟตัวนี้สามารถ calibrate ตัวเองได้นะครับ เวลา มีผู้โดยสารขึ้นไปเนี่ย มันจะทำการปรับก่อน adjustment ก่อนนะครับ แล้วก็ ไฟสูงตัวเนี้ยมันเป็น ไฟสูงอัตโนมัติด้วย เวลามี รถนะครับสวนทางมาเนี่ยมันก็จะ ตบไฟลงเองนะครับ ขึ้นลงของมันเองนะครับ เราไม่ต้องมาทำอะไรเลย เราแค่เปิด โหมดไฟออโต้นะครับผม <coughs> ทีนี้ตัว STORMTRAK เนี่ยเดิมๆจากโรงงานเนี่ยที่มันแตกต่างก็ก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น ไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ตัวนี้ติดพร้อมไฟสูงนะครับ มันจะเปิดของมันเอง ไม่มีสวิตช์แยกนะ แล้วก็ตัวกระจังที่เป็นสี Piano Black นะครับ ที่มันแตกต่างกับ Wildtrak นะครับ อ่ะแล้วก็ ชุด หน้าเดิมๆของมันเนี่ยจะเป็นแบบ ดำเงานะครับ เป็นโทนดำเงาคล้ายๆ Everest Sport นะ ธีมเขาจะเป็นแบบ Everest Sport แล้วก็โลโก้ตัวนี้เป็นสีดำนะฮะปกติจะเป็นสีฟ้าเนาะ อ่า คันนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนกระจังเพราะว่าเสียดายไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp เนาะตัวนี้ยังไม่มีตัวกระจังที่ที่มันแบบ support ตัวนี้นะฮะ ส่วนกันชนหน้านะครับ ลูกค้าถอดออกนะครับ ถอดออกใส่เป็น Hamer รุ่น เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะ เป็นตัว plus นะครับผมสังเกตได้ว่า ตัวนี้จะออกแบบมาเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนะครับผมเป็นเหลี่ยมแล้วก็ตัวนี้จะยื่นออกมารับกับ คิ้วล้อนะครับเห็นไหมจะเสมอกันเลยแต่ถ้าเป็นตัว ตัวธรรมดาเนี่ยจะเสมอกับรถนะครับ ตัวนี้เสมอกับตัวคิ้วล้อนะฮะ ชุดล้อชุดล้อเดิมๆของรุ่นนี้จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับผมสี matte black นะฮะสี matte black นะครับก็คันนี้ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้รุ่นนี้มีให้ สิบสอง จุดนะฮะ สิบสอง จุดก็ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ช่วยจอดนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบจอดแบบ full เลยแบบ จอดเทียบข้างจอด เข้าซองนะครับออกจากซองเนี่ยสามารถทำได้ โดย คลิกแค่ หนึ่งปุ่มนะครับไม่ต้องคือรถอ่ะมันจะควบคุมพวงมาลัยเกียร์นะครับผม ควบคุมทุกๆอย่างให้เองนะครับผมเพียงแค่เรากดปุ่มปุ่มเดียวนะครับ โอเคชุดแต่งด้านบนที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นตัวสกู๊ปนะครับตัวนี้เรียกว่าสกู๊ปเป็นทรงฟิตนะทรงฟิตสมัยก่อนก็ เขาจะเป็นชุดแต่งนะครับที่ ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะอ่ะก็จะมีรูปม้า รูปวัววัวกระทิงรูปรูปแรดอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจอาจจะแบบว่า ไม่เอาก็ได้นะครับผม อันนี้เราสามารถทำสีนะครับผมให้เข้ากับรถได้ทุกๆแบบเลย นะครับบางคันก็อาจจะเป็น ดำแดงนะครับผมโทนดำแดงดำส้มอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าเซ็นเซอร์ทุกจุดก็สามารถใช้งานได้ปกติตัวนี้มีถาด winch นะครับผมถาด winch ก็ สามารถเปิดได้เลยตรงนี้จะเปิดได้นะครับผมอันนี้ ต้องปล่อยน็อตนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้เขาขันแน่นนะครับจะมี สามารถที่จะวาง winch ได้นะครับแล้วก็ กล่องอัลตราโซนิกบริเวณนี้ก็ ถอดออกมานะครับผมแล้วก็มายึดตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็ ทำหน้าที่เกี่ยวกับ ตรวจจับรถยนต์เนาะ เป็น Adaptive Cruise Control นะครับผม แล้วก็ตั้งระยะห่างนะครับผมจากรถข้างหน้านะครับ แล้วก็เป็นระบบเบรก เอ อี บี นะครับผมเป็นระบบเบรกความเร็วต่ำนะ คันนี้ล้อเดิมๆเป็น ยี่สิบ offset ประมาณบวก สี่สิบห้า ก็มิติล้อเขาจะพอดีกับ กับตัวรถนะครับเป็นยางกูดเยียร์นะครับผมแล้วก็ เป็นสี matte black สีดำด้านบวกกับ มีคลิปแดงนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็คันนี้ก็ถอดออกนะครับผมเพราะว่าไม่เข้าทรงเนาะทรงตัวนี้เป็นออฟโรดนะ ก็จัดชุดปีกนก option นะครับผม option ก็เป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ บวกกับ ตัวโช้คอัพนะ Profender ตัวนี้ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มี sub tank ปรับ ได้ แปด ระดับนะครับผมปรับ น้ำมันนะครับผม ปรับน้ำมันการไหลเวียนของน้ำมันนะถ้าเบอร์สูงๆเนี่ย มันน้ำมันก็จะไหลกลับช้าทำให้โช้คมันจะแข็งขึ้นนะครับผม ถ้าเราไปลุยเราก็ปรับลงนะครับผม จาก สี่ ก็เป็น สาม สอง หนึ่ง นะครับมันก็จะนิ่มขึ้นนะครับผม ตัวนี้ล้อแม็ก Offset ลบสี่สิบสี่นะครับผมขอบ ยี่สิบ กว้าง สิบสอง Offset ลบสี่สิบสี่ ยาง สามสิบสาม เอ็ม ที นะครับผมเป็นยาง mud terrain ดอก ดอกมันจะบางๆอย่างนี้ก็เป็นสายลุยนะครับผม รุ่นนี้มีกล้อง ให้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมมีตรงนี้นะฮะ นี่มีด้านข้างแล้วก็มีด้านหน้านะครับผม แล้วก็มีด้านหลังก็ มันก็จะรวมภาพไปที่หน้าจอนะครับผมอ่ะลืม เดี๋ยวแวะดูห้องเครื่องคันนี้ เป็นรุ่นท็อป เปิดหรือยัง เปิดแล้วอ่า ปึ๊บอ่าคันนี้ คันนี้เราติดตั้งโช้คอัพ ให้ลูกค้านะครับผมเป็น จี ที Pro นะก็ เวลาเปิดเมื่อกี้มันก็จะแข็งๆหน่อยเนาะ อันนี้ Ford แถมให้นะครับผม Ford แถมให้ Ford แถมให้ก็จะ คงทนตัวนี้ อายุการใช้งานก็ เท่ารถเลยนะครับถ้ารถพังก็คือไอ้นี่พัง แต่ว่าคือเขา ตัวนี้ก็มีข้อเสียก็อาจจะมีอายุ สองปีสามปีมันก็อาจจะมีการเหนื่อยล้าเนาะ อ่ะตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลเป็น bi-turbo นะครับผม เทอร์โบคู่อยู่ตรงนี้ bi-turbo ก็จะมีเทอร์โบเล็กกับเทอร์โบใหญ่นะครับผม เทอร์โบเทอร์โบเล็กเรียกว่า turbocharger นะเทอร์โบเล็กก็ทำงานรอบต่ำก็เวลาไอเสียต่ำๆมันก็จะหมุนนะครับเวลารอบกลางก็ ตัว เทอร์โบเล็กเนี่ยจะไปช่วยปั่นเทอร์โบใหญ่นะครับผมพอรอบสูงก็เทอร์โบใหญ่ก็ทำงานเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็น สองจุดศูนย์ รหัส Panther นะครับผมเครื่องยนต์ขนาด เท่า เอ สี่ นี่ประมาณนี้เอง เป็นเครื่องยนต์อลูมิเนียมนะครับผมตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นอลูมิเนียมลด แรงเสียดทานนะครับผมตัวสายพานล้อลิ้นเนี่ยเป็น เป็นสายพานนะเมื่อก่อนจะเป็นโซ่นะฮะสายพานล้อลิ้นตัวนี้ เปลี่ยนที่ สองแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ หัวฉีด มีสี่หัวแถวเรียงนะครับหัวฉีดแบบ piezo เพิ่ม แรงดันบาร์นะครับผมก็จะฉีด น้ำมันได้ฟุ้งกระจายมากขึ้นทำให้ เผาไหม้ได้อย่างหมดจดนะครับผม ตัวแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะจ่ายไฟ แบบรุนแรงนะครับผม สำหรับสายออฟโรดนะอ่าแล้วก็มีตัวนี้ ไดชาร์จก็จะอยู่สูงนะครับของ Ford จะอยู่สูงตัวนี้ก็ต้องมีการพัฒนานะไม่ใช่อยู่ดีๆจะเอามาวางได้นะฮะ ก็มันจะมีเรื่องของแรงสูนถ่วงด้วยนะครับผม รุ่นนี้เป็น เบรก ไฟฟ้านะครับผมนี่เป็น Electronic Brake Booster หรือว่าง่ายๆก็คือเบรกไฟฟ้านั่นเองนะ เบรกเบรกไฟฟ้าก็ จะควบคุม option ที่เป็นถอยจอดได้ครับผมทำไมถึงถอยจอดเองได้เพราะว่ามีเบรกไฟฟ้าแล้วก็ มีพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม อ่าแล้วก็มีหัวเกียร์ไฟฟ้าที่เป็นแบบ e-shifter เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ต่อไปนะฮะ พอติด ไออะไรเขาเรียกอะไร โช้คพอติดโช้คแล้วมันรู้สึกมันหนักตึง <laughs> อ่าเดี๋ยววนฝั่งนี้ก่อน บันไดถอดออกนะครับผมบันไดถอดออกก็เปลี่ยนเป็น Hummer รุ่น Shadow นะฮะ Shadow อ่ามีไฟ มีไฟ ส่องพื้นนะครับผมประมาณนี้ตัวนี้ไฟ ไฟเขาเรียกอะไร Welcome Home เนาะ Welcome ไฟ Welcome ไม่ใช่ Welcome Home ไฟ Welcome นะฮะตัวนี้ก็จะยาวกว่าปกติปกติ มันจะสั้นๆเนาะแล้วก็เป็นแบบสีส้มตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับผมด้านบน ด้านบนตัว ตัวอ่าอะไรราวหลังคา มันจะใหญ่นะตัวนี้ราวหลังคาของตัว STORMTRAK เนี่ยจะไม่เหมือนกับ ตัว Wildtrak นะครับผมเป็นราวใหญ่แล้วก็สามารถที่จะ มีคานขวางในตัวของมันเองนะครับผมแต่ว่า อันนี้เราติด ติดเต็นท์ไปแล้วนะครับผมคันนี้บรรทุกได้ ร้อยโลเนาะ ร้อยโลนะครับ ตัวเต็นท์เนี่ยไม่ถึงนะครับผมก็ตัวนี้ก็ติด เต็นท์เข้าไปนะครับผมนอนได้สี่คนนะ ก็ เป็นแบบผ้าใบนะครับผม จริงๆมันจะมีอีกแบบนึงคือเป็นแบบคานแข็งเนาะ คานแข็งมันก็จะแบบเวลาเราไปรูด กิ่งมงกิ่งไม้เนี่ยมันจะไม่ขาดอันนี้ก็อาจจะ ถ้าเราไปรูดก็อาจจะมีนิดหน่อยเนาะก็อาจจะมี ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า flysheet เนาะตัวนี้เป็น flysheet ก็คือดึงออกมา ดึงออกมาแบบ ยาวประมาณประมาณนี้แหละแล้วก็เราก็มาตั้งเสาเอา ก็ เป็นที่แบบว่า แคมปิ้งนะฮะเป็นที่แคมปิ้งก็คือนั่งกลางโต๊ะอะไรประมาณนี้นะครับ ตัว roll bar ด้านหลังตัวนี้เป็นแบบ flexible ก็คือ ก็คือดึงเข้าดึงออกได้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เราเอาไปยึดกับเต็นท์เรียบร้อยนะฮะ ก็ หมดสิทธิ์ดึงละตัวนี้ รุ่นนี้สามารถ ซื้อเพิ่มได้ที่เป็น ฝาปิดจากโรงงานห้าหมื่น ห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับผมได้ฝาปิดจากโรงงาน กันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้นะครับผม ชุดครอบ มีให้หมดนะครับรอบคันเลยนะครับผม อ่ามาถึงด้านหลังด้านหลังก็โลโก้ก็เป็นสีดำนะครับผมมีกล้องถอยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ครบเลยมีเซ็นเซอร์ให้หกจุดนะครับผม หน้าหลังรวมกันก็สิบสองจุดนะครับผม เซ็นเซอร์ข้างเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ที่สแกนช่องจอดเนาะ อ่าแล้วก็ อันนี้ก็มีข้อฝาปิดเข้าไปนะฝาปิด F O R D นะครับผมอันนี้ก็ มีประโยชน์ในการป้องกันกระแทกอะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวฝาท้ายตัวนี้นะครับผม ก็ติด มาอีกแล้วนะครับผมโช้คอัพนะฮะ slow นะครับผมแต่ปกติเขาก็จะเบาอยู่แล้วเพราะว่าเรามีตัว อันนี้เขาเรียกว่า torsion bar เนาะเป็นเหล็ก สปริงแบบ แบบบิดบิดเนาะใช้แรงบิดของสปริงนะครับเพื่อดึงฝาขึ้นไปนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะแบบหนีบนะครับปากกาได้เวลาใช้งาน อ่านี้ก็ เวลาปิดขึ้นก็จะตึงมือนิดนึงเพราะว่าเรามีโช้คเนาะ อ่าเนี่ย อันนี้ก็จะล็อก ได้นะครับผมล็อกล็อกฝาได้ป้องกัน คนมาโจรกรรมไฟนะฮะ อ่าแน่นเรียบร้อยนะฮะ กันชนท้ายเป็น Nova Series นะครับผม เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ติดหูลากด้วยเอาไว้ลากเรือลากนู่นนี่นั่นนะครับ ลากได้หลายอย่างนะครับผมลากได้ สามจุดห้า ตันนะฮะ ด้านหลังก็ เปลี่ยนโช้คนะฮะเหมือนกันสี่ต้น Profender สองจุดศูนย์ โอ อี เอ็ม ปรับแปดระดับเหมือนกันนะครับผมหน้าหลังไม่จำเป็นต้องต้องปรับ ไม่จำเป็นต้องปรับแบบว่าเท่ากันนะด้านหลังอาจจะปรับ สามก็ได้เพื่อความนุ่มนวลนะครับเพื่อความนุ่มนวล ก็แล้วแต่เลยนะครับผมมาดูภายในกันเล็กน้อย ภายในรุ่นนี้นะครับผมเป็นโทนดำแดงนะฮะดำแดง เอาง่ายๆภายในเหมือน Raptor นะครับผม บทสรุปของ STORMTRAK ได้ภายในแบบ Raptor มีหัวเกียร์ e-shifter นะครับผมปรับ ตัวนี้มี สิบ เกียร์นะเป็น bi-turbo สิบ เกียร์ เกียร์ torque converter ซึ่งใช้ใน Ford Mustang นะครับ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้ ก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมมีโหมดขับ สี่ ตัวนี้เป็นขับ สี่ นะ ขับ สี่ four low four high มีโหมดปรับ หก โหมดนะครับผมโหมด ทุกโหมดเนี่ยมันจะอ่ามันจะ ปรับ four ให้ auto เลยนะครับผม เราไม่ต้องไปหมุนเหมือนสมัยก่อนเนาะแล้วก็หน้าจอเนี่ยก็จะมี diff lock นะฮะมี diff lock นะครับผม diff lock หลังนะครับ มีโหมด ที่เป็น กล้องนะครับกล้องหน้าที่เป็นโหมด off road นะไว้ดูลายของล้อเวลา เราวิ่งนะครับวิ่งไปในร่องหรือว่าอุปสรรคนะครับมันก็จะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเล็งเองเนาะมันก็จะมีกล้องเล็งลายล้อให้เรานะครับผมเราก็จะแบบว่าไม่ตกหลุมนะครับ ก็ ทำให้ผ่านอุปสรรคได้อย่างง่ายดายนะครับนี่กล้องสามร้อยหกสิบองศามีให้ รุ่นนี้ให้ Airbag เจ็ดใบนะครับผม มีตรงไหนบ้างก็ตรงพวงมาลัย ด้านหน้าผู้โดยสารนะครับผมแล้วก็เบาะนะครับเบาะคู่หน้า เสาบีนะครับผมซึ่งเสาบีเนี่ยจะเป็นเป็นม่านนิรภัย ครอบคลุมผู้โดยสารด้านหลัง และอีก หนึ่งส่วนที่สำคัญก็จะเป็นหัวเข่าของผู้ขับขี่นั่นเอง พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า e-pass นะครับผมมีระบบ pull diff เวลา เราไปตกหลุมสังเกตว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วเราขับรถ พวงมาลัยที่เป็นแบบ ไฮดรอลิกอะ พวงมาลัยแบบ power อะไรประมาณนี้มัน เวลารถเราไปลงร่องสิบล้อมันก็จะส่ายๆใช่ไหมครับแต่ว่าตัวตัว Ford Ranger เนี่ยมัน มันจะไม่ส่ายนะครับผมแล้วก็สามารถบินข้ามสะพานได้เลยแล้วเวลามันลงมาเนี่ยมันก็จะล็อก ล้อให้ตั้งตรงนะครับผม ตัวเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าตัวนี้ยังไม่มี memory นะก็ เราก็ไม่ค่อยได้ปรับเท่าไหร่หรอกเนาะ ไฟหน้าออโต้นะครับผม โอเคสำหรับพี่ๆที่สนใจรถยนต์ Ford เนี่ยก็สามารถ ทักนะครับผมทัก ไลน์ได้นะครับผม ไลน์ ไลน์ แอด watford หนึ่งหกแปดเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า สอง หก นะครับผม หรือเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับที่นี่มีรถแต่ง รถ custom ประมาณนี้นะครับผมให้ดูทุกวันนะครับผม แล้วก็มีเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับผมใครที่ยังไม่มีรถก็ทักได้เลยนะครับผม โอเคผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ นะครับฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ